สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ทุ่ม45แล้ว เอ้ย6:45นะครับ6:45ยังไม่ทุ่มนะครับ ในถุงยางครับมีเงินอยู่140 บาทนะครับในนี้นะ140 บาทนะครับ เป็นยอดขายที่ผมมาขายน้ำอ้อยเย็นนี้นะนี่ในหมู่บ้าน ส่วนเมื่อเช้านะครับที่คลิปที่แล้วนะที่ผมไปขายที่ ตลาดนัดนะครับ ผมได้610 บาทนะครับ610 บาท ส่วนตอนนี้มาขายได้140 บาท รวมกันเป็นเท่าไหร่ เอา600บวกกับ150อ่ะ ก็เป็น750ใช่ไหม เนี่ยนี่คือรายได้ที่ผมได้ในวันนี้ยังไม่หักต้นทุนนะฮะยังไม่หักต้นทุน750 บาท เหตุผลที่วันนี้ทำไมตอนเย็นขายได้น้อยอ่ะทำไมขายได้น้อย ได้ยินเสียงเพลงไหมฮะ <laughs> วันนี้งานบุญนะครับงาน ทำบุญถ้าภาคอีสานเขาเรียกทำบุญแจกข้าว งานทำบุญนะทำบุญให้กับผู้ล่วงลับไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นคนไทยก็เรียกว่าทำบุญ100 วันนะแต่ว่าหมูเขาเรียกทำบุญ100 วันนะครับ แถวอีสานที่เป็น พูดอีสานแท้ๆเนี่ยก็จะเรียกว่า ทำบุญแจกข้าว ประมาณเนี้ยนะงานทำบุญแล้วก็จะมีงานแต่งอีก นะครับ สามงานเท่าที่รู้นะเท่าที่ผมรู้วันนี้นะครับ3 งานนะครับ3 งานในหมู่บ้านนะเฉพาะในใกล้ๆกันนี่แหละนี่ได้ยินเสียงเพลงไหม อยู่ ถัดไปจากตลาดนี่ เพราะนั้น ก็อย่างที่เห็นฮะ <laughs> แม่ค้า นั่งนี่กันเองนั่งคุยกันเอง นะครับ แม่ค้านั่งคุยนั่งจกตากันก็มีมาเดินอยู่นะปกติจะประมาณ5:30นะจะเดินเยอะแต่วันนี้ หายไป <laughs> วันนี้หายไป 60% หายไป 60% 70% ในคนเดินเงียบครับเงียบจริงๆแต่อากาศก็ร้อนนะครับอากาศก็ร้อนแต่เอามาถือไม่ร้อนมากนะครับ เพราะนั้นก็ นี่คือปัจจัยนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ยอดขายเรา จากหน้างานจริงนะนี่เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ยอดขายน้ำอ้อย เย็นนี้นะมันตกไปเพราะว่า เขาไปงานครับเขาไปงานเขาก็มีข้าวมีอาหารมีน้ำทุกอย่างเลี้ยงหมดใช่ไหมครับ หนึ่งแหละเอาเขาไปทำบุญก็ไปช่วยไปใส่ซองใส่อะไรเงี้ยเพราะนั้นเขาก็ต้องไปกินข้าวถูกไหมแล้วมันเป็นงานที่เริ่มตอนเย็นอย่างเงี้ย เป็นงานที่เริ่มตั้งแต่บ่ายเขาไปช่วยงานแต่บ่าย บางคนก็ไปตอนเย็นเนี่ยเพราะนั้น ช่วงบ่ายช่วงเย็นเนี่ย เขาก็จะไม่มาซื้อกับข้าวแล้วเขาไปกินไปทานที่ตลาดเนี่ยไปทานที่บ้านงานเนี่ยก็คือ เสร็จเรียบร้อยเพื่อห่อกลับได้อีกนะครับ แต่ก็โอเคฮะวันนี้750 บาท750 บาท ก็โอเค นะครับ ผมพูดเสมอว่าถ้ามีอ้อยของตัวเองนะ750 บาทนี่ ผมอยู่ได้สบายๆนะถ้าผมมีอ้อยเป็นของตัวเองนะครับเพราะผมไม่ได้ไปไหนไกล ตลาดโปรชักก็ไกลๆบ้าน ตลาดในหมู่บ้านก็มีนะครับ นะถ้า มีอ้อยเป็นของตัวเองนะถ้ามีอ้อยเป็นของตัวเอง จะดีมากจะดีมากเพราะฉะนั้นใครมีพื้นที่ปลูกนะครับปลูกให้ไวนะครับ ถ้าต้องการท่อนพันธุ์แบบถูกๆไม่แพงมากนะ ก็ตอนนี้ผมยังไม่มี แต่ถ้าจะเอาสัก 10-20 เนี่ย ผมให้ฟรีนะผมมีอยู่นะผมตัดให้ฟรีเลยนะครับแต่ถ้าจะเอาเป็นร้อยเนี่ยต้องไปหาซื้อในกลุ่มในเฟซเนี่ย แต่จะเอาสัก10-20เนี่ยหรือจะเอาเป็นต้นเป็นต้นที่เพาะเป็นต้นแล้วเนี่ยผมส่งให้ฟรีเลย นะครับเพื่อนๆสมาชิกถ้าใครที่ อยากได้นะเอาไปเพาะสัก10สัก5สักต้นอะไร5ต้นอะไรเนี่ยผมให้ฟรีเลยแต่เอาค่าส่งนะเดี๋ยวผมจะขี่มอไซค์แล้วก็ไปแพ็คส่งให้นะครับ แบ่งปันกันนะครับแบ่งปันกัน แต่ถ้าหลัก10หลักร้อยขึ้นไปเนี่ยผมไม่มีนะ มันยังไม่โตนะครับมันยังไม่โตมันจริงบางกรที่มันพอตัดได้อยู่นะฮะ ก็ ถือว่าช่วยๆกันนะถือว่าช่วยๆให้ทุกคนมีอาชีพนะครับ ปลูกสัก10ข้อตาปีหน้าก็ได้พันไม่ปลูกเยอะแล้วนะครับ แจ้งมาเลยนะครับถ้าใครที่ อยากได้นะครับ บอกผมเลยนะครับ เอาสัก10ข้อตานะผมตัดให้เลย สัก10ข้อตาผมตัดให้เลยส่งให้ฟรีด้วย ส่งให้ฟรีแต่ออกค่าส่งเองนะ <laughs> ให้ผมออกค่าส่งมันไม่ถึง30มันประมาณค่าส่งมัน35 บาทแล้วมั้งเผื่อไม่ถึงหรอก10ข้อตามันก็ไม่ได้หนักมาก ไม่เกิน35 บาทค่าส่งนะ ค่าแต่ว่าค่าส่งค่ากล่องน่าจะรวมกันนะผมเคยส่งของบ่อยอยู่นะประมาณนั้นแหละถ้าผมจำไม่ผิดนะ ครับ แต่ถ้าสัก20ข้อตา20ข้อตาเหรอ มันจะได้น้อยไงมันจะได้ไม่กี่คนไง อ้อยอายุ5 เดือนของผมตอนเนี้ย ที่ผมเคยถ่ายดูอ่ะพอมีอยู่มา2กอเนี่ย ใครอยากได้นะใครอยากได้ตั๋วเฉลี่ยกันคนละ10 20คนละ10อ่ะคนละ10ข้อตานะครับเพื่อนๆสมาชิกนะครับผมส่งให้ฟรีเลย ไม่ขายนะครับไม่ขาย ไม่เอาตังค์ครับ ขอแค่ค่าส่ง ขอแค่ค่าส่งค่าส่งก็ตามจริงแหละค่าส่งที่J&T นะมันเพราะมันใกล้บ้านไง J&T เขาคิดเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะค่ากล่องค่าอะไรผมก็จะแจ้งคิดเท่านั้น นะครับ ให้เพื่อนๆไปทดลองปลูกกันนะครับ ไปทดลองปลูกกัน แต่ถ้าจะเอาเยอะเนี่ยถ้าจะเอาเยอะเป็นในปริมาณที่มากเนี่ยแนะนำนะแนะนำเดี๋ยว อ้อยผมโตนะอ้อยผมโตค่อยมาเอาที่สวนเลย เอาที่สวนเลยเอาเยอะๆเอาไปเป็นน้ำหนักกิโล
ร้อยเย็นๆสักขวดเลย
ครับผม
มาว่ะ
วันนี้มีกี่งานนะ วันนี้มีกี่งาน
เพียบเลย
4 งานได้ไหม <laughs> 4 งาน
พรุ่งนี้อีก
พรุ่งนี้อีกไหม <laughs> งานเพียบงานบุญเพียบ ขายของไม่ค่อยได้ โอ้ยถึงไหนเราลืม งานบุญนะน้า <laughs> เอกขายข้าวแกงบอก <laughs> มีทุกวันช่วงนี้ช่วงปีใหม่คนก็แต่งงานคนก็จัดงานคนเขากลับมาบ้านแล้วก็จะจัดงานด้วย ของที่ว่าจะขายดี ไม่แน่ซะแล้ว <laughs> ก็ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรก็ เอาเท่าที่ได้นะครับ เอาเท่าที่ได้ขอให้ทุกคนผ่านพ้นช่วงนี้ไปด้วยกันนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะ แต่ยังไม่จบคลิปนะเมื่อกี้ผมพูดยังไม่จบถึงไหนแล้วถึง ไอ เอาอะไรลืมมีแล้ว ถึงไหนอะ ถึงท่อนพัน ถึงท่อนพันถึงท่อนพัน เดี๋ยวถ้าผมมีอ้อยเยอะๆเนี่ยมาเอาที่สวนเพราะว่า คนขาย ถ้าขายเป็นข้อตาคนขายคุณจะเสียเปรียบคนขาย เพื่อนๆจะเสียเปรียบผมนะเพื่อนๆจะเสียเปรียบผมเพราะถ้าคิดข้อตาละบาทเนี่ยค่าส่งมันแพงกว่าค่าส่งมันแพงค่าท่อนพันอยู่แล้วนะครับไหนจะขับรถมอเตอร์ไซค์ไปส่งอีกระยะทางมันประมาณ17 โลนะจากจุดนี้ไปถึงจุดที่JNT นะขนส่งนะ ขนส่งสินค้านะครับเพราะนั้น ค่าส่งมันจะแพงแล้วค่าท่อนพันสมมติตาละ2 บาทตาละบาทอะไรเงี้ยมัน เพื่อนๆเอาไปมันไม่คุ้มซื้อไปเป็นโลดีกว่าหรือมาเอาเลยนะมาเอาที่สวนนะครับถ้าใครอยู่ใกล้นะครับ มาเอาเป็นตันก็ได้เอาครึ่งตันอะไรก็ได้มัน เราได้ปริมาณที่เต็มที่นะครับเพราะนั้น คนที่มาซื้อจะคุ้มนะครับสมมติ1 กิโลเนี่ยเอามันมีกี่ข้อตาล่ะซัดไป10 ข้อตาแบบเนี้ยนะ ซื้อ1 กิโลโลละ5 บาทสมมติผมขาย5 บาท ท่อนพันอ้อยที่อายุพร้อมปลูกนะเช่น5 เดือนกว่าถึง6 เดือน7 เดือนไม่เกิน7 เดือนเนี่ยประมาณเนี้ยผมขายสมมติผมขาย5 บาท สมมตินะผมขาย5 บาทเนี่ย5 บาทได้เป็น อย่างน้อยต่ำเป็นอย่างต่ำเป็น 7-8 ข้อตาอย่างเงี้ย ดีไหมอ่ะ เพื่อนๆจะคุ้ม นะครับ ซื้อของต้องให้ได้เปรียบคนขายนะให้ได้เปรียบคนขาย แบบผมนะคนแบบผมนะ ให้ได้เปรียบแบบผมนะครับแต่ถ้าไปซื้อ กับคนที่เขาขายเป็น2 บาท3 บาทหรือจัดเป็นแพ็กเกจ ซื้อกี่ร้อยแถมเท่านี้อะไรเงี้ยอันนั้น ถ้าเราจ่ายได้เราก็จ่ายนะถ้าเราจ่ายได้เราก็จ่ายนะครับ บางเจ้า เพราะเขาเรียกอะไร บรรจุหีบห่อนะครับ safe ดีนะบรรจุอย่างดีส่งมาถึงมือลูกค้าแล้วโอเคไม่เสียหาย แต่บางท่านก็อาจจะห่อไม่ดีนะผู้ขายนะอาจจะห่อไม่ดีเอามาเสียหายแล้วก็ เสียหายอีกนะครับแต่ทุกเจ้ามีแถมมาแหละแถมก็คือการเสีย นะครับเผื่อเหลือเผื่อขาด ไม่ใช่เผื่อเหลือเผื่อขาดแต่คือเผื่อไว้เผื่อเสียนะครับสำหรับคนที่ขายพันอ้อยนะ แต่ถ้าผมมีนะผมแนะนำนะครับผมแนะนำให้มาเอา ที่สวน นะครับถ้ามาเอาที่สวนถ้าเป็นไปได้นะครับ มาเอาเลยฮะมาเอาเลยรถแรกแจกแถมกระหน่ำครับ เพราะว่าตอนนี้มัน2 ไร่เอา2 ไร่กว่าๆด้วยซ้ำไปอะที่ปลูกใหม่อะเพราะฉะนั้น ผมคั้นไม่ทันอยู่แล้วนะมันคั้นไม่ทันอยู่แล้วมัน2 ไร่พร้อมกัน มันคั้นไม่ทัน นะดังนั้นต้อง แบ่งไปแล้วก็ ถ้าสมมุติถึงอายุมันคั้นได้เนี่ยนะมันคั้นได้เนี่ย สัก10 เดือนกว่า11 เดือนเนี่ย ผมก็จะอาจจะต้องแบ่งให้เพื่อนๆสมาชิกที่รู้จักกันในวงการนะซึ่งตอนเนี้ยผม วันนี้นะ เมื่อผมจะเล่าให้ฟังเมื่อวานนี้ มีคนมานั่งคุยกับผมอยู่ตรงเนี้ย นะครับขับรถมาจากอำเภอโพนทองนะครับซึ่งไม่ไกลนะ20 กิโล มาพูดคุยปรึกษาเรื่องจะเริ่มต้นการค้าขายน้ำอ้อยนะครับ ก็พูดคุยกันธรรมดาปกติก็ให้คำปรึกษาไปวันนี้แกก็มาอีกวันนี้ก็มาที่บ้านผม นะครับมาช่วงบ่ายหนึ่งช่วงที่ผมกำลังนั่งจะปอกอ้อยเตรียมมาตลาดเนี่ยนะ ผมกลับมาจากตลาดโพชัยมาถึงบ้านประมาณเกือบเกือบบ่ายสองนั่นแหละนะครับเกือบเกือบบ่ายสองแกก็มานั่งช่วยปอกมานั่งดูการหีบดูอะไรแล้วก็ดูเครื่องหีบที่ผม มีอยู่นะครับเครื่องหีบเครื่องใหม่ด้วยเครื่องหีบเครื่องเก่าด้วยนะ ก็ตอนนี้ก็กำลังไปตัดสินใจ ว่าจะเริ่มทำมันไหนอะไรยังไง <laughs> ก็อยู่ใกล้ๆก็มาพูดคุยกันนะพูดคุยกันได้ครับพูดคุยกันได้ คุยกันมาแชร์ประสบการณ์นั้นเรา รู้อะไรผมรู้อะไรผมก็จะบอกในเท่าในสิ่งที่ผมรู้นะที่มันเป็นประโยชน์นะครับอันไหนที่ผมไม่รู้ผมก็ไม่รู้ผมก็จะไม่บอกนะให้จะไปหาข้อมูล ให้ไปหาข้อมูลกับคนที่รู้เอานะครับ จะพูดในสิ่งที่ผมเคยเจอนะครับ แบบพื้นที่แบบนี้มันขายได้ไหมก็อย่างนี้มันขายได้ไหมอะไรยังไงนะครับ ก็แนะนำกันไป ภาระเยอะครับทุกคนภาระเยอะยิ่งช่วงนี้ช่วง โควิดนะครับโควิด140 บาท <laughs> งานบุญครับงานบุญงานบุญเยอะมาก งานบุญเยอะจริงๆ ไอ้ที่เห็นเยอะๆนี้แม่ค้านะ <laughs> แม่ค้าทั้งนั้นเนี่ยซื้อโซนผัก ในโซนผัก ร้านไหนแกก็เลยเอา กับข้าวมานิดเดียวพอรู้ว่ามีงานบุญ แกเฉียบแกไว <laughs> แกรู้ล่วงหน้าแกเอามานิดเดียวพอปานนั้นขายไม่หมดเลยเพราะงานบุญเยอะนะครับงานบุญเยอะ เสร็จ150 บาทนะครับรายได้วันนี้เช้า610 บาทเย็น140 บาทนะครับก็พอดีกว่าไม่ได้นะครับดีกว่าไม่ได้เลย เอาประมาณนี้เนาะคลิปนี้ได้อะไรกันบ้าง คลิปนี้ได้อะไรบ้าง จริงๆแล้วเมื่อวานเนี่ยผมได้400นะตรงเนี้ยนะแต่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่าพี่แกมานั่งคุยด้วยคุยตั้งแต่ขายจนเลิกเลยอะเก็บของก็เลย ไม่ได้ถ่ายวิดีโอเลยก็นั่งคุยกับแกสนทนา แนะนำสิ่งที่ผม พอจะมีความรู้นะพอจะให้แชร์ประสบการณ์นะครับก็ เลยไม่ได้ถ่ายวิดีโอเมื่อวานนะครับก็ได้ถ่ายเมื่อเช้า ช่วงที่ขายได้คือช่วงตั้งแต่ 5:30 5 โมงเช้านะ 5:30 ถึงบ่าย 1นั่นคือช่วงที่ผมขายได้นอกนั้นได้ไม่ถึง100นะตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 5:30เนี่ยได้ไม่ถึง100นะครับ ได้70 บาทนะครับแต่ตั้งแต่ 5:30ไปเนี่ยมันปุ๊บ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 คือมันร้อนไง มันร้อนก้อนเมฆไม่มีแดดมันแรงนะ หน้าหนาวก็จริงแต่วันนี้มันไม่หนาวมันร้อนนะครับ แล้วแดดมันลงเต็มๆนะครับ มันจะมาปุ๊บปุ๊บทีเดียวแล้วก็ผมก็กลับบ้านมา ถ้าผมอยู่อีกอาจจะได้อีกนะเพราะผมอยู่อีกอาจจะได้อีกแต่ว่าพอดีแกโทรมาบอกว่าแกอยากมาดูเครื่องอยากมาดูการต่อการอะไรก็โอเคก็เลยชวนกันมาที่บ้านแล้วก็ทำให้แกดู แกก็ช่วยหยิบจับนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ น่าจะขายแหละนะแกก็น่าจะลงทุนขายแหละนะครับ ผมก็ไม่ได้ถามชื่อนะว่าแกชื่ออะไรแต่แกเป็นพี่ผมปีนึงนะครับอายุแก39อายุแก39ผมอายุ38นะครับ ห่างกันแค่เดือนนะห่างกันแค่เดือนเต็มเท่านั้นเองนะครับ ประมาณนี้ก่อนนะครับคลิปนี้14 นาทีแล้วมันก็จะยาวไปอีก นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ พรุ่งนี้ผมจะไปตลาดโพนทองนะครับตลาดนัดโพนทองเป็น ตลาดนัดเย็นวันพุธนะครับ ในช่วงเช้าถ้ามีคลิปอะไรพอจะลงได้ผมก็จะถ่ายแล้วลงไปนะครับแต่ถ้าไม่ได้ลงก็ ขอโทษด้วยนะขอโทษขออภัยด้วยถ้าอะไรมันพอจะลงพอมันจะเป็นประโยชน์นะมันจะเป็นประโยชน์อะไรให้คนอื่นเขาเห็น ผมก็จะถ่ายลงไปตามภาษาผมนะครับ ผมไม่ใช่ยูทูบเบอร์ที่ ทำสื่อ วิดีโอที่มันแบบ มันดี มันสมบูรณ์แบบมันนิ่งมันภาพชัดเสียงชัด อะไรเงี้ยนะ ไม่ได้ขนาดนั้นนะฮะแต่ผมอยากให้ทุกคนดูที่เนื้อหานะครับ อยากให้ทุกคนดูที่สิ่งที่ผมบอก อยากให้ทุกคนดูที่สิ่งที่ผมพูดสิ่งที่ผมทำนะครับ ขนาดภาพมันอาจจะไม่สวยมันจะอาจจะสั่นเสียงไม่ชัดอะไรก็ มันก็คือหน้างานจริงที่ผมทำนะ ฮะ อยากให้ทุกคนดูที่เนื้อหามากกว่านะครับมากกว่าความสวยงามมากกว่าลูกเล่น เอฟเฟกต์อะไรต่างๆนะครับ ถามผมทำได้ไหมผมทำได้นะตัดต่อคลิปผมทำได้นะครับ ตัดต่อคลิปอะไรต่างๆผมทำได้นะครับเพราะผมเป็นช่างภาพมาก่อนแต่ว่า มันไม่มีเวลาจะไปทำแบบนั้นนะเพราะนั้นเอาคลิปแบบดิบๆนี่แหละเนาะผิดคือถ่ายปุ๊บลงปุ๊บไม่ต้องตัดต่ออะไรนะครับให้มันจบไปในครั้งเดียวไปเลยประมาณนี้นะครับ ถนัดแบบนี้นะสะดวกแบบนี้นะครับผม โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับรักษาสุขภาพนะครับสวัสดีครับ